นี่นะครับ อืม อร่อย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเดือนพฤษภาคมนะครับ ฤดูการหาเห็ดก็กลับมาอีกแล้ว เพราะว่ามีฝนตกลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองตามมาดูกันว่าในช่วงนี้ในเดือนพฤษภาคม ผมจะได้เห็ดอะไรกลับไปบ้าง ตามมาดูเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเข้าป่ามานะครับ ก่อนที่ผมจะไปเก็บเห็ดเราก็จะต้องเด็ดใบต้นพลวง หรือว่าทางภาคเหนือนะครับ จะเรียกมันว่าใบตองตึงครับนำมารองก้นตะกร้าแบบนี้เพื่อไม่ให้เห็ดช้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ไปหาเห็ดกันเลยครับ หลังจากที่ผมเดินเข้าป่ามา ถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆละแวกรอบตัวผมมีแต่ต้นไม้ลักษณะคล้ายกันไปหมดเลยนะครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาหยุดอยู่ใต้ต้นชะมวงนะครับ ชะมวงที่ทางภาคตะวันออกเขาไปทำอ่า อ่าอะไรนะ ต้มหมูชะมวงนั่นแหละครับ ใบของมันจะมีรสชาติเปรี้ยว โอ้ยกาแฟ อย่าอย่าเพิ่งกวน ใบของโอ้ยกาแฟ อืมนี่ครับ ใบยอดชะมวงนะครับ มันจะมีรสชาติเปรี้ยว เขาไปทำต้มหมูชะมวงนะครับ มีรสชาติเปรี้ยวใช้แทนมะนาวได้นะครับนำไปทำต้มยำได้ แล้วก็นี่คือผลชะมวงครับ เราสามารถกินเนื้อข้างในมันได้ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นี่ เนื้อมันจะรสชาติคล้ายๆกับมังคุดนะครับ เนื้อข้างในจะเป็นสีส้ม รสชาติเปรี้ยวอมหวาน นี่ลองมาดูใกล้ๆนะครับ อร่อยครับ อืม อืม อร่อย มีหนอนหน่อย อืม อร่อย เปรี้ยวอมหวาน พอแล้วครับ กินเยอะเดี๋ยวถ่ายท้อง เดี๋ยวไปหาเห็ดกันต่อครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะภายในลูกชะมวงนะครับ ทางบ้านผมจังหวัดพะเยาหรือว่าทางภาคเหนือจะเรียกมันว่ามะป๋องนะครับบะป๋องนั่นแหละครับ ต้นมะป๋องนะครับ ลูกของมันกินได้ครับ ลำต้นของมันสามารถมีขนาดใหญ่โตได้แบบนี้เลยนะครับ เนื้อไม้ของมันสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ใบสามารถนำไปหมักเพื่อฟอกหนัง หนังสัตว์ หนังวัวอะไรแบบนั้นได้ครับ เนื่องจากว่ามีรสเปรี้ยวครับ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในทุกๆครั้งนะครับ เวลาที่ผมเข้าป่ามาก็จะมีน้องหมาเข้ามาด้วยประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับ น้องหมาก็จะเหมือนได้มาเที่ยวเล่นได้เดินได้หาสัตว์หาแมลงอะไรพวกนั้นนะครับ มันก็สนุกเหมือนกันครับ
โอ้ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาเจอกลุ่มของเห็ดไข่เหลืองนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันแก่ไปซะแล้วนะครับ เรามาช้าเกินไป เดี๋ยวตรงนี้เราจะปล่อยมันทำพันธุ์นะครับ อาจจะขยี้ขยี้มันแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นพันธุ์ตรงนี้นะครับ โอ้ยไป <laughs> นี่แต่ตรงนี้กินพอกินได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็ดไข่เหลืองตรงนี้นะครับ พอจะกินได้เดี๋ยวเราเก็บไปครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเราจะเก็บเฉพาะดอกเห็ดที่สามารถกินได้นะครับ ส่วนดอกเห็ดที่มันแก่จนเกินไปแบบนี้ เราก็จะทำลายมันลงบริเวณนี้ เพื่อให้สปอร์ของมันแพร่พันธุ์ในปีต่อๆไปนั่นเองครับ ส่วนดอกเห็ดสีขาวๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ผมกำลังเก็บอยู่นี้ทางบ้านผมจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดน้ำแป้งครับ มันมีสีขาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นหอมเหมือนเห็ดตะไคร้หรือเห็ดลมนะครับ เพียงแค่มีสีขาวแบบนี้ แต่ก็กินอร่อยได้เหมือนกันครับ ส่วนดอกเห็ดดอกนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ ถึงแม้ว่าจะมีสีขาว แต่ว่ามันมีกลิ่นค่อนข้างหอมครับ เพราะว่ามันคือเห็ดลม หรือว่าเห็ดตะไคร้นั่นเองครับ
อืมเห็ดลมนะครับ เนี่ย เห็ดลมหรือว่าเห็ดตะไคร้นะครับ ทางบ้านผมจะเรียกว่าเห็ดลมนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลย คุณผู้ชมครับ นอกจากเข้าป่ามาหาเห็ดแล้วนะครับ ผมก็ยังมาเก็บลูกของต้นเหียงต้นตึงนะครับ ต้นยางเหียงยางตึงนั่นเองนะครับ แล้วก็จะนำไปปลูกภายในสวน แล้วก็นำเชื้อเห็ดป่าไปราดลงนะครับ เพื่อจะได้มีเห็ดป่าเก็บภายในสวนของเราเองครับ นี่แหละครับ ต้นยางเหียงยางนา เอ้ย ยางเหียงยางตึงนะครับ ต้นตึงต้นเหียง มันจะมีหูกระต่ายแบบนี้ นี่ แล้วเวลามันร่วงลงมาจากต้นนะครับ มันก็จะลอยแล้วก็หมุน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 ลงมา เหมือนเวลาที่เด็กๆตามชนบทเขาเล่นกันนะครับ โยนแล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะนำไปปลูกภายในสวน แล้วก็นำเชื้อเห็ดป่าไปราด เพื่อเราจะได้มีเห็ดป่าเก็บภายในสวนเองนั่นเองครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมผลของต้นยางพลวงหรือว่าต้นตองตึงที่ผมจะนำไปเพาะภายในสวนครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับ ดอกเห็ดที่มีสีขาวแต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมนะครับ ทางบ้านผมจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดน้ำแป้งนั่นเองครับ นี่ก็คือเห็ดน้ำแป้งที่มันดอกยังตูมอยู่นั่นเองครับ
อ๋อ นี่คุณผู้ชมครับ เจอเห็ดไข่เหลืองอีกแล้วนะครับ แต่ว่ามันบานเนาะ เนี่ย ว้าบ บานแต่ว่ายังแข็งนะครับ ยังนำไปแกงได้ เห็ดยังแข็งอยู่เลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ เห็ดไข่เหลืองครับ บานละ อืม อ้าวคราวนี้เจอเห็ดแดงนะครับ เห็ดแดงเพลิง เพราะว่าสีสีแดงมันจะค่อนข้างช้ำๆ สีแดงช้ำแบบนี้นะครับ ทางบ้านผมจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดแดงเพลิงนะครับ ทางภาคอีสานก็จะเรียกว่าเห็ดน้ำหมากเนาะ แต่ว่าจังจังหวัดพะเยาอันนี้เรียกว่าเห็ดแดงนะครับ สีคล้ำๆแบบนี้เรียกว่าเห็ดแดงเพลิงครับ ได้อีกแล้ว
คุณผู้ชมครับ เห็ดน้ำแป้งนะครับ ที่มีดอกสีขาวแบบนี้เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปหาค่อนข้างง่ายครับ มันเป็นเห็ดที่ค่อนข้างมีราคาที่จะถูก แต่ว่าก็สามารถนำไปทานได้อร่อยครับ สามารถนำไปนึ่งนำไปแกงอร่อยเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ผมเข้าป่ามาในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่จังหวัดพะเยา ผมมาตั้งแต่ประมาณเก้าโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วเนี่ย ได้เห็ดเพียงแค่นี้นะครับ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแบบนี้ฝนยังตกน้อยแล้วก็เห็ดยังออกน้อยนะครับ ก็ได้เห็ดเพียงแค่นี้แกงก็น่าจะได้ประมาณชามเล็กๆนะครับ แต่ว่าเห็ดในช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีราคาแพง เพราะว่าเป็นช่วงต้นฤดูค่อนข้างหายากนั่นเองครับ ได้ทั้งเห็ดแดง เห็ดน้ำแป้ง เห็ดลม แล้วก็เห็ดไข่เหลืองนะครับ นี่ หาเห็ดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่จังหวัดพะเยาของเราครับ นี่แหละครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ ในระหว่างที่ผมเดินกลับบ้านนะครับ ผมก็มาเจอกับเห็ดลมนี่ ทางภาคอีสานจะเรียกว่าเห็ดตะไคร้นะครับ หรือเห็ดไข่นี่นะครับ กลิ่นหอมมากๆเลย บังเอิญมาเจอนะครับ เนี่ย ในระหว่างเดินกลับบ้าน <laughs> หอม
คุณผู้ชมครับ เราใช้เวลาเข้าป่ากันมาในช่วงนี้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องกลับบ้านแล้วล่ะครับ เอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเราลองมาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้เห็ดอะไรอีกบ้าง ขอบคุณครับ